เครื่องปั่นห้างวะ
คือมันห้าง ฟิวขาดบ่ ผู้เทียน
จักจักเป็นหยัง น้ำมันท่วม
เอ๊ะ
ใส่ใส่กล้วยบ่
ตัวเดียว คือดังจังซี่บัดนี้
เปลี่ยนหลายวะ
จะเพิ่มเปลี่ยนหลายคนตรงนั้น
โอ้ เจ้าเว้ย ดังสิวะ
บ่ดีป่ะ อันนี้ก็บ่ได้ป่ะ
จะมันสวยเนาะ
ดังมือมือมือ
จะมันสวยจะมันสวยจะมันเลิศนะครับจะมันเลิศจะมันเลิศ
กุหลาบแดง กำลังงาม กำลังบานที่อายส่ง
test test
มอบให้แม่ชมยงดำรงความ
test ครับ พี่น้องเรานะครับ
อย่าไล่หลังบัด
คณะ ทีมฟุตบอลนะครับทีมฟุตบอล
มี
ถ้าพร้อมแล้วก็
เจ้า
มาลงทะเบียนนะครับ
ฟังเจ้า
มาลงซื้อ
เมื่อ
ขณะนี้ตามที่ผมเบิ่งไล่ซื้อนะครับทีมผาปานะครับทีมผาปาพระท่านได้ครบนะครับ
บอกอะไร
ทีมผาปา
ให้นาง
ยังพระท่านได้ครบทีมนะครับ
วน
ผู้ใดประสงค์อยากจะเตะฟุตบอลก็ให้ มาบอกผมได้นะครับ
สา
ถ่ายรูปมาด้วย ถ่ายวิดีโอแล้วเนาะ ถ่ายวิดีโอถ่ายวิดีโอเลย แม่เอาทาง
สิบสี่กุมภา